กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ผมจะสอนโหลดเกม Minecraft นะฮะ ก่อนแรกทุกคนเข้าไปในลิงก์ผมเลย โอเคผมลิงก์ผมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้คุณก็กดตรงนี้ฮะหนึ่งที กดไปเลย นะฮะ กดดาวน์โหลดฮะ โอเคผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนมาเสร็จเลยนะฮะ โอเคผมถ้าใครโหลดเสร็จแล้วก็เข้ามาในไฟล์ส่วนตัวเลยฮะนี่ฮะ กดเข้าไปทีหนึ่งฮะ ทุกคนก็กดเข้ามาคำที่ดาวน์โหลดฮะ นี่ฮะจะมี Minecraft คุณกดไปทีนึงฮะ คุณก็กดติดตั้งฮะ นี่ฮะ Minecraft ก็รอมันแป๊บนึงนะฮะ แล้วงั้นคุณก็กดเปิดฮะ ก็เล่นได้นะ เล่นได้ฮะ นี่ครับผม ก็สามารถเล่นได้นะฮะสำหรับ Minecraft ฮะ โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ